ในโลกที่ทุกอย่างหมุนเร็วขึ้นทุกวัน หลายคนเชื่อว่าการทำงานหนักคือหนทางเดียวสู่ความสำเร็จ แต่ความจริงคือ ความสำเร็จไม่ได้มาจากการวิ่งตลอดเวลา หากแต่มาจากการรู้จักหยุดพักอย่างชาญฉลาด นักจิตวิทยายืนยันว่าเมื่อเราให้ร่างกายและจิตใจได้พัก สมองจะเข้าสู่โหมดสร้างสรรค์ หรือ Creative Mode ทำให้คิดไอเดียใหม่ ๆ ได้ง่ายขึ้น และยังช่วยลดความเครียด ซึ่งเป็นตัวบ่อนทำลายแรงดึงดูดเชิงบวกในชีวิต กฎแรงดึงดูดยังบอกเราด้วยว่า พลังงานที่เราส่งออกไป คือสิ่งที่เราจะได้รับกลับมา หากคุณอยู่ในสภาวะเหนื่อยล้าและกดดัน จักรวาลจะส่งเหตุการณ์ที่ตึงเครียดกลับมา แต่ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะหยุดพัก หายใจลึกๆ และปรับสมดุลในใจ คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กแห่งพลังงานดีๆ ที่ดึงดูดความสุข ความรัก และความมั่งคั่ง ลองใช้เทคนิคง่ายๆ เหล่านี้ หยุดทุกๆ เก้าสิบ นาทีเพื่อหายใจลึก สาม ครั้ง ปิดมือถือสัก สิบ นาที แล้วฟังเสียงธรรมชาติรอบตัว เขียนบันทึกสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้นสั้นๆ เมื่อคุณฝึกศิลปะแห่งการหยุดพัก คุณจะพบว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการเร่ง แต่เกิดจากการเดินอย่างสมดุล และมีพลังในทุกย่างก้าว